ท่านจินชาบุโร่ ท่านจินชาบุโร่เจ้าคะ
เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อชินซาบุโร่ตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าโอซึยุกับคนรับใช้ของเธอไม่อยู่ในบ้านเสียแล้ว
ท่านจินชาบุโร่ ท่านจินชาบุโร่เจ้าคะ ท่านจินชาบุโร่ ท่านจินชาบุโร่เจ้าคะ
เมื่อชินซาบุโร่เดินออกไปที่หน้าบ้าน เขาก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่เห็นอายูพานักบวชมาด้วยคนหนึ่ง มีอะไรหรือเปล่าอายู อายูจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เธอเห็นเมื่อคืนให้ชินซาบุโร่ฟัง
ข้าเฝ้าแอบดูอยู่นาน จนเห็นผีโครงกระดูกสองตนถือโคมไฟดอกโบตั๋นออกจากบ้านท่าน ข้าจึงตามออกไปจนถึงป่าช้า ข้าก็เห็นผีโครงกระดูกลงไปในหลุมศพ
เจ้ากล้าดียังไงถึงเสียมารยาทมาแอบดูคนอื่นเขา แล้วยังมีหน้า มากล่าวหาว่าโอซึยุของข้าเป็นผีโครงกระดูกอีก ไปให้พ้นบ้านข้า
ท่านชินชาบุโร่ ท่านต้องฟังข้าก่อน
อายูพยายามเกลี้ยกล่อมให้ชินซาบุโร่ใจเย็นลง ก่อนจะพาเขาเดินทางไปยังป่าช้าหลังวัด เพื่อดูบางสิ่งบางอย่าง ท่านชินซาบุโร่ ท่านรู้จักเจ้าของหลุมศพนี่หรือไม่ ชินซาบุโร่จ้องมองชื่อที่สลักอยู่บนหลุมศพอย่างไม่อยากเชื่อสายตา เพราะชื่อนั้นมันถูกสลักไว้ว่า โอซึยุ ไม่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 จริง ไม่จริง เป็นไปไม่ได้
ท่านจินชาบุโร่ ท่านจินชาบุโร่
เมื่อชินซาบุโร่หันไปมอง ก็พบว่าเจ้าของเสียงก็คือคนรับใช้ของโอซึยุ ที่เคยติดตามโอซึยุไปที่บ้านของชินซาบุโร่เป็นประจำ เจ้า
ท่านมาเยี่ยมหลุมศพของท่านโอซึยุหรือเจ้าคะ
ข้าคือว่าข้า แล้วชินซาบุโร่ก็ได้รู้ความจริงจากหญิงรับใช้ของโอซึยุว่า โอซึยุถูกห้ามไม่ให้มาพบชินซาบุโร่อีก เธอยอมถูกกักบริเวณให้อยู่แต่ในห้องของเธอ เพื่อไม่ให้พ่อของเธอส่งคนมาทำร้ายชินซาบุโร่ แต่ด้วยความที่เธอเป็นห่วงชินซาบุโร่ เธอจึงคอยให้คนมาสืบข่าวของชินซาบุโร่อยู่เสมอ
ท่านชินชาบุโร่สบายดีใช่ไหม
ก็ดี เหมือนเมื่อวานนั่นแหละ เฮ้ย เจ้าก็ให้ข้ามารายงานเจ้าทุกวันเลยนะ
ดีแล้ว ดีแล้ว
แค่โอซึยุได้รู้ข่าวต่างๆของชินซาบุโร่ มันก็ทำให้เธอมีความสุขแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อเธอรู้ข่าวว่าชินซาบุโร่ป่วยหนัก โอซึยุก็ตรอมใจ ข้าวปลาไม่ยอมกิน และล้มป่วยไปอีกคน แล้วท้ายที่สุด
ลูกข้าไม่ไม่ไม่นะลูกข้าลูกข้าโอซึยุ
โอซึยุก็จากโลกใบนี้ไป เมื่อชินซาบุโร่ฟังจบ เขาก็ก้มหน้าก้มตาไม่พูดอะไรกับใครอีก เขามองดูหลุมศพของโอซึยุ น้ำตานองทั่วใบหน้า ก่อนที่เขาจะปลีกตัวเดินออกมาเพื่อกลับบ้านเงียบๆคนเดียวอย่างเหม่อลอย อายูพานักบวชกลับมาที่บ้านของชินซาบุโร่เพื่อทำพิธีบางอย่าง ในขณะที่ชินซาบุโร่หลบอยู่ในห้องนอนคนเดียว โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งเมื่อนักบวชแปะยันไว้รอบๆบ้านของชินซาบุโร่เสร็จ นักบวชก็เดินไปพูดกับชินซาบุโร่ว่า ท่านชินซาบุโร่ ฟังข้านะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากมีคนมาเรียกท่านตอนกลางคืน ห้ามเปิดประตูบ้านเด็ดขาด ยันนี้จะป้องกันภูตผีไม่ให้เข้ามาในบ้านของท่านได้ แต่หากท่านเปิดประตู นั่นหมายถึงท่านอนุญาตให้พวกมันเข้ามาในบ้านได้ ถ้าถึงตอนนั้นแล้วก็ ยันก็ช่วยท่านไม่ได้แล้วล่ะ ชินซาบุโร่นิ่งเงียบไม่พูดอะไร เฮ้ย ข้าฝากเจ้าเตือนสติเขาอีกทีนะ แบบนี้น่าเป็นห่วง นี่ละนะ ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ อายูมองดูเจ้านายด้วยสีหน้าเป็นกังวล แต่เธอก็คงช่วยได้เพียงเท่านี้ ที่เหลือก็คงแล้วแต่โชคชะตา แล้วในคืนนั้น
ท่านชินชาบุโร่ ท่านชินชาบุโร่เจ้าคะ
โอซึยุก็มาหาชินซาบุโร่อีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ไม่ว่าโอซึยุจะเรียกหาชินซาบุโร่สักกี่ครั้ง ก็ไม่มีสัญญาณใดๆออกมาจากบ้านของชินซาบุโร่เลย
ท่านชินชาบุโร่ เหตุใดท่านไม่ยอมออกมาพบข้า หรือท่านไม่สบาย ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
แม้ชินซาบุโร่จะรักและอยากเจอหน้าโอซึยุแทบขาดใจ แต่เขาก็ต้องพยายามหักห้ามใจ เขารู้สึกทรมานใจทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเรียกของโอซึยุ เขารู้สึกผิดอยู่ลึกๆที่ไม่กล้าออกไปพบหน้าหญิงที่เขารัก ไม่ว่านางจะเป็นคนหรือผี ข้าก็อยากจะพบนางอีกสักครั้ง แต่แม้เขาจะรู้สึกหรือคิดยังไง แต่ชินซาบุโร่ก็เลือกที่จะนั่งสวดมนต์ต่อไป
ท่านชินชาบุโร่ ท่านไม่สบายหรือเปล่า ให้ข้าเข้าไปดูท่านหน่อยนะ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้ก็ดำเนินต่อไปคืนแล้วคืนเล่า
ท่านชินชาบุโร่ ท่านไม่สบายหรือเปล่า ให้ข้า
ในบางวันเมื่อชินซาบุโร่ตื่นขึ้นมา เขาก็จะพบว่ามีคนเอาถุงยามาวางไว้ที่หน้าบ้านของเขา แต่เมื่อเขาหยิบมันขึ้นมา มันก็สลายกลายเป็นเถ้าธุลี
โอซึยุ ข้า
ทั้งความกลัว ทั้งความรู้สึกผิด ทั้งความเสียใจ และความคิดถึงที่ประดังเข้ามา มันทำให้ชินซาบุโร่ต้องล้มป่วยลงอย่างหนักอีกครั้ง จึงทำให้บางคืน อายูต้องคอยมาเฝ้าดูอาการของชินซาบุโร่ทั้งคืน อายู เจ้าว่าข้าตาขาวหรือไม่ ถึงนางจะเป็นผี แต่นางก็คือคนรักของข้า ข้าควรจะทำเช่นนี้หรือ
ท่านทำถูกแล้วเจ้าค่ะ ผีไม่อาจอยู่ร่วมกับคนได้
อายู
เจ้าค่ะ
หากข้าเป็นอะไรไป ฝังข้าไว้ข้างๆนางด้วย
ท่านหยุดพูดเหลวไหลเดี๋ยวนี้เลย
ในขณะที่อายูมาเฝ้าไข้ชินซาบุโร่ เธอก็หารู้ไม่ว่ามีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมองดูเธออยู่ตลอดเวลา
เพราะเหตุนี้เอง ท่านถึงไม่ยอมออกมาพบข้า ข้าก็หลงนึกเป็นห่วง คิดว่าท่านไม่สบาย ที่แท้ท่านก็มีคนอื่นนี่เอง
ตกดึกคืนหนึ่ง ชินซาบุโร่ก็ต้องทนนอนฟังเสียงของโอซึยุร้องหาเขาด้วยความเศร้าโศกเช่นทุกคืน
ท่านชินชาบุโร่ เหตุใดท่านไม่ยอมออกมาพบข้า
และเขาก็ทำเช่นทุกคืน นั่นก็คือ พยายามหักห้ามใจและรอให้ถึงเช้าเร็วๆ และแล้ว รุ่งเช้าที่เขารอคอยก็มาถึง เมื่อแสงสว่างส่องลอดเข้ามาภายในห้อง แล้วทันใดนั้นเสียงของอายูก็ดังขึ้น
ท่านชินชาบุโร่ ท่านชินชาบุโร่ เช้าแล้วเจ้าค่ะ
ชินซาบุโร่เดินออกไปเปิดประตูหน้าบ้าน แต่เขาก็ต้องรู้สึกแปลกใจ เพราะอายูกำลังยืนถือโคมไฟดอกโบตั๋นอยู่ เธอยืนนิ่งจ้องมองดูเขาด้วยแววตาแปลกๆ เจ้าเป็นอะไร อายูไม่ตอบ แล้ววินาทีต่อมา แสงสว่างรอบข้างก็มืดลง ชินซาบุโร่มองข้ามไหล่อายูไปข้างนอก เขาตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าในตอนนี้ยังคงเป็นเวลากลางคืนอยู่ แล้วทันใดนั้น ใบหน้าของอายูก็เปลี่ยนไปกลายเป็นใบหน้าของโอซึยุ
แสงสว่างที่ท่านเห็น มันคือแสงจากโคมไฟดอกโบตั๋นต่างหากล่ะ
เข้ามาข้างในสิ ข้างนอกมันหนาวนะ เช้าวันรุ่งขึ้น อายูก็มาที่บ้านของชินซาบุโร่ตามปกติ
ท่านชินชาบุโร่ ท่านชินชาบุโร่เจ้าคะ ท่านชินชาบุโร่
แต่ไม่ว่าจะเรียกยังไง
ท่านชินชาบุโร่เจ้าคะ
ก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา ด้วยความเป็นห่วง อายูจึงถือวิสาสะเข้าไปในบ้านของชินซาบุโร่ และเมื่อไปถึงห้องนอน อายูก็ถึงกับตกใจแทบสิ้นสติ ร้องไห้โหยหวนออกมาแทบขาดใจ
ท่านชินชาบุโร่ ท่านชินชาบุโร่
เพราะสิ่งที่เธอเห็น คือร่างที่ไร้วิญญาณของชินซาบุโร่ นอนเคียงคู่อยู่กับโครงกระดูกของโอซึยุ
ข้าทำตามที่ท่านขอแล้วนะ ต่อจากนี้ไป ขอให้ท่านทั้งสองไม่พรากจากกันชั่วนิรันดร์
แม้ว่าตัวจะจากไป แต่ว่าใจยังห่วงหา โคมไฟดอกโบตั๋นจะนำพา เราสองมาเคียงคู่กัน จบแล้วนะครับ โคมไฟดอกโบตั๋น ใครมีเรื่องอะไรที่อยากจะแนะนำคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ